แล้วมันผีคนกะโหลกก็เข้ามาสิฉันได้ข่าวว่าแกต่อสู้กับผี ฝั่งอื่นใช่ไหมก็เข้ามานั่นมันเป็นฝั่งของเพื่อนฉันด้วยฉันจะเอาคืนก็เข้ามาสิ แต่ฉันจะอัปเกรดร่าง เข้ามาสิได้ฉันอึดทนนะเว้ย เยอะ ฉันต่อยไม่เข้าหรอก ย่า ก็โจกว่ะไหนบอกว่าอึดทน แล้วพูดอย่างนี้ อุ๊ย หมัดเดียวฉันก็ร่วงแล้ว โอ้ ต่อยมันไม่เข้าเลย ฉันกระเด็นมาอยู่ตรงนี้ได้ไงแล้วผีอะไรนั่นน่ะ นั่นมันผีโครงกะโหลกแต่ว่ามันกลายร่างมาเป็นผีตัวนี้ฉันรู้ ผีตัวนี้ เขาเป็นคนที่ตายมาแล้วนี่หว่า เราสามารถรู้ประวัติทุกคนได้ อย่างคนนี้ จะถูกไหมนะ ตกตึกตายโดนเพื่อนต่อยหน้า ตกน้ำ แล้วลุกขึ้นมาอีกทีโดนเพื่อนผลักตกตึก แล้วก็หัวฟาด เหล็ก ใช่พี่ทายถูกได้ไง แต่ตอนนี้พี่เป็นอะไรไหมครับ ผมต่อสู้กับมันอยู่ พี่ไม่ต้องมายุ่ง พี่ต่อสู้กับผีคนนั้น ผีตัวไหน ผีปอบ ปอบเนี่ยนะ จะ ปอบมันกระจอกผมต่อยมันทุกวันเลย เอาแต่วันนี้น้องเพิ่งเป็นผีไม่ใช่เหรอ ใช่แต่ว่าผมรู้ประวัติทุกคนแต่ไม่ได้รู้เยอะมาก <coughs> พี่ตายเพราะสงครามโลกใช่ไหมใช่ แล้วพี่ฆ่าทหารทุกคนหมด แต่ว่าน้องระวังนะที่นี่มันอันตรายมาก แต่ไม่เห็นจะอันตรายเลยนะพี่ผมเลือดออกแค่นี้นิดเดียว นี่เห็นไหมพี่ มาสิผีปอบรองเท้าหลุดชัดๆเลยใส่รองเท้าที่ละข้าง มานี่ใส่ข้างเดียวจบ เรียบร้อย ตึงตึง ฉันไม่ตาสีขาวแต่ข้าตาสีดำ ก็คือฉันใช้มนต์ดำไสยศาสตร์ มันฝึกมนต์ดำไสยศาสตร์มาแล้วโอ้โอ้ดาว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 เปี้ยงมันจะไม่ได้แล้วมันใช้พลังสัตว์ชัดๆฉันจะต้องจัดการก็เข้ามาเลย อ้อ อ้ออ้อ มาเล่นมนต์ดำไสยศาสตร์ เดี๋ยวผมเล่นกลับให้พี่ น้อง มือบาสก้าหยิบมา <laughs> โดนมนต์ดำของฉันน่าตลกมากเลย <laughs> ขอบใจนะเพื่อน ไปเดี๋ยวฉันพาหนีโคตรฮาเลยฮาเหรอฮะ เฮ้ยพลังมนต์ในประสิทธิศาสตร์ถอยไม่ต้องใช้หรอก เฮ้ย ดึงเข้ามาอีกที หัวมองเสียวใส่ เอ้ย อ้า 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 ฉันโดนกระทืบตายคาที่ ทำไมฉันไม่ใส่เสื้อผ้าเลย แกคือผี มหาสิกาสันทยาเว เดอะ V3 V3 เลยเหรอ แกเป็นผีที่สามารถต่อยทุกคนได้ แกต้องสู้กับฝั่งร้ายทั้งหมด แกสามารถใช้วิชาอะไรก็ได้วิชาเงินม่วง สู้หมดก็ไม่ได้ ฉันจะ ใส่ให้ กันหมัดน็อก หนวด ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมด เปรียบความสุขจัง ฉันเป็นผีตัวร้ายชื่อว่าผีมหัศจรรย์สัตยาเว V3 ฉันจะใส่ ฮ่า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 ย่อฉันจัดการผีฟังดี แม่รอบหน้า ไอ้ นี่เนี่ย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 ฉันเป็นอมตะแล้วยาอมตะ ไม่ บอกเลยว่าฉันเป็นใช่ค่ะแม่มา ฉันจะใช้ดาบอันนี้ฟัน ฮะนี่แกคือผีนักเรียนเหรอฉันโดนจัดการพี่ทหารคนนั้นโดน
ตายายไม่ไปเหรอ
ผีโดนต่อยหมัดเดียว
เที่ยวทะเลไง
โอ้ยจะเอาที่ไหนแล้วไปนอน
ฉันจะใช้ดาบ
แล้วบักเดียมันก็ไอ้นี่สิบินจะค่อยกับซึ่งจะ
ว้า
บักเดียกับสิบินวันที่19
มีภาษา จีนเขาว่ายังไงกะหรี่ กาฟิล
ไม่รู้ เยอะเลยเดี๋ยวก็เหรอฉันจะฉีกสมองของฉันออกมาให้ดู เยอะเลย ฉันเช็ดแผลได้ถ้าฉันฉีกสมอง แต่ฉันจะไม่ความจำเสื่อมแต่ฉันจะสามารถต่อยแบบรัวๆได้เหมือนอาคาสะ มาสิไฟฟังดูนั่งโง่นั่งโง่ ฉันไอ้ผีโคกะโหลก ไอ้ผีโคกะโหลกไอ้ขี้ปลอมตัวไอ้กระจอกหน้าเลย ฉันจะใส่ด้วยกับแกไอ้บ้า
โอ้ยปวดท้อง
ย่า จะเอ้ย ฉันขอฉีกสมองแกมากินได้ไหม ฉันจะควักท้องของแกออกมาให้ฉันกิน มันฆ่าเพื่อนเราแกตาย มาคนเดียวได้ยังไง มาดิ ก็ระเบิด ฟ้าสั่นสะเทือนปะทะไฟของฉัน ดาบฉันเน่าแล้วตอนนี้ ปิดเลย เสื้อฉัน ทุกคนรวมพลัง1 2 3พร้อมอย่างนึง ฟังซับ ฝั่งไฟก็ต้อง ขึ้นบังไฟเดือน กินแบบนี้ ไม่ได้ของเล่นแต่บ่ได้ดื่มทุกคนสว่างฟ้า เย้ยดูใส่กระเพน มาเอาไม่แทง เดี๋ยวกระโดดขึ้นจ้า กระโดดไม่อยากใส่เขาเดียวล่วง ล่วงหรือยังวะพร้อมยัง ยังกินขวดเสียบแก้วหูมันเลย เอาไม่ไหวแล้วเว้ยขอใส่อีกแล้วละกันระเบิดมัน คุณกระบ้องไฟเดือนหง เสื้อผ้าสกปรก ไม่ใช่ ชักใจมันมาฉันโดนดึงดูด ฉันโดนมันเชือก ทุกคนระเบิดมาชัดเลยไม่เห็นมีระเบิดจักรเส้นเลย ย่า คม ฉันยังโดนดึงดูดเลย มันกดปุ่มเอ้ามันกดปุ่ม มันกระบังไฟ ไม่ไหวแล้วเว้ยระเบิด100ลูกจงออกมาอย่า จ้า